สวัสดีครับวันนี้260วันเนาะมาเก็บไข่กันดีกว่าครับ1 2 3ตอนนี้11:00นเนาะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 2 5 2 6 2 7 2 8 29 30 31 32...33...34...35...36...37...38...39...40...41...42...43... 44 45 46 47 4สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด 52,53,54 55,56,57 58,59,60 6 1 6 2 63,64,65 66...67... ออกไป6 8 6 9 70...71... 72...73...74...75... เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า 76 77 78 79 80 81 82 83 84โอเคครับผมอันนี้ได้84พร้องครับผมเดี拜拜๋ยวมาดูตอนเย็นอีกทีครับว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟองครับบ๊ายบายครับ สวัสดีตอนเยน็นครับผมว่ากลางวันได้ไป84ฟองเนาะมาดูว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟองครับผม85 86 87 88 แ9โอเคครับผมได้เพิ่มมาอีกห้ฟองเนาะเป็น8 9ฟองครับผมไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับบายบายครับ